สวัสดีครับ ถุงพลาสติกอเนกประสงค์นะครับ นี่นะครับ มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดเลยครับ มาดูกันนะครับ อเนกประสงค์อย่างไรนะครับ นี่ครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับ เปิดอย่างนี้เพื่อนจะมีนะครับ นี่ ดูตรงนี้นะไว้สำหรับใส่ นี่นะครับ เข้าไปเพื่อประคองปากถุงนะครับ ครับ ถึงนี้แล้วครับเพื่อนนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ความยาว นี่นะครับ สำหรับ นี่ครับ ถึงนี้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ มีมะเขือให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้เรียบร้อยดีกว่า เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถุงนี้เป็นถุงแข็งแรงทนทานนะครับ ผลิตจากนี่ครับผม พลาสติกอย่างดีแข็งแรงนะครับรอยเย็บแข็งแรงนะครับ ขนาดกว้างมีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดนะครับ มีหูจับด้านล่างนะครับสองหูด้านบนสองหูแบบนี้ เพื่อนๆมีถุงแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้ทำอะไรนะครับ เก็บขวดน้ำนะครับ เก็บใบไม้ หรือเพื่อนๆจะเก็บสิ่งของอะไรนะครับ เพื่อนๆดีไซน์ว่าเก็บอะไร บอกเราแนะนำเราได้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเรานะครับ ถุงอเนกประสงค์นะครับ ใช้ในบ้านในครัวเรือนในสวนครับ แข็งแรงทนทานสวยงามจ้า สนใจพิกัดที่ ใต้คลิปนะครับผม